เลยเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเลยเข้ามาทางเรามีอะไรขายเยอะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแต่ไม่มีเสื้อขายนะผมบอกก่อนเอ้ยอะไรวะนะอืมมีการดิฟต่อหน้ากูด้วย
เอ้ยเจ้าหนูทำไมแต่งตัวจนๆแบบนี้ล่ะเฮ้ย
ก็ผมไม่มีเสื้อที่จะซื้ออะดิพี่
งั้นต้องนี่เลย เซอาช็อปบริการรับเติม Robux และฟาร์มฟรีพร้อมบิดตลอดเมื่อคุณจ่ายถุยไม่ใช่ละต้องนี่เลยเซอากรุ๊ปร้านขายเสื้อผ้าที่ทำจากหนังหมาแท้พันเปอร์เซ็นต์ผลิตจากเด็กโดนยัดค่าจ้างให้วาดเสื้อโดยเฉพาะ <laughs> อ้าวเจ้าหนูใส่เสื้อนั่นไปดิ
อืม
ใส่เลย
เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะ
เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ
อืม ใช่มากเลยครับพี่อืมผมน่าจะมาหาซื้อนั้นได้แล้วนะเนี่ย
ยังไม่พอยังมีอีกนะเฮ้ยลูกน้องมานี่ดิมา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 เรียงแถวเอาเฮ้ยแล้วลาสหายไปไหนวะ กูนึกถึงบอยแบนด์เลยว่ะมีสี่สีให้เลือกทั้งสีน้ำเงินสีแดงสีม่วงและก็สีเหลือง
อย่าลืมไปใช้บริการร้านนี้กันเยอะๆล่ะโอเคไปแล้ว
จบแค่นี้เลยเหรอวะ
ไอ้ห่าช่องหายากชิบหาย
ชงหายากเอ้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะไม่เหมือนกับดิสอื่นเลยนี่ใส่น้อยแล้วนะ
เออไงน้อยแล้วไง
เออ
กูหาไม่เจอแล้วเรื่อง
กลับมา
น้อยแต่ถ้าหาไม่เจอก็เลยความหมายบอกว่า
กลับมาทั้งทีไม่ได้ลงคลิปนานวันนี้เว้ยเราจะมาสุ่มไอ้นี่เว้ยนี่เลยนี่เลย
นมรัสเซีย
นมบ้าน
เขาบอกแล้วแม่งตัดแบบมันตัดเน้นส่วนมากเลยแบบมันเอาส่วนที่เราจะมองเป็นจุดแรกมาใส่
ก็จริงกันแหละนะมัน
จุดแรกมองจุดแรก
คือตั๋วไอ้ตั๋วผลึกนี่ยังมีเหลืออยู่นะจากคลิปก่อนน่ะ
อ๋อ
คลิปก่อนถ้าจะไม่ผิดเสียไปเยอะมากเลยอะ
อยู่ห้าร้อยผลึก
เออมีอยู่ห้าร้อยผลึก
คิดว่าพอไหมครับ
คิดว่าน่าจะพออยู่มั้งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะในส่วนตัวคิดว่า
หาแล้ว
ตังเนี่ยแหละน่าจะไม่พอเออไหนๆก็ไหนละมาลองกันหน่อยเลยช่วงนี้
จัดไป
กลับมาสุ่มหายคิดถึงหน่อยมาโหลแรกเลย
จัดไปครับปึ๊บ
少年。
ดูซิสิบโลแรก
少年。
は
ไม่โลแรกก็โลสุดท้ายอ่ะ
お前が指揮官。
อืม
อ่ะไม่ออก
ออกปุ๊บคือจบ
賢いね。
ไม่ออกจริงด้วย
はは
หมดละ
はは。
ออกแล้วล่ะ
เอาไปขายแป๊บอ่าพุดดิ้งหรือหมาหมา หมาหรือแมว
ก็
あなたが同志指揮。
เริ่มแรกก็ได้ตัวอีลิทมาละ
เอาจัดไปอีกสิบโล
มา โลสอง
ครับ
指揮官さん。
สกิปแม่งเลย
らえ
อ๋อ
โอเค
あなたは指揮官様です。
โอเค เจ๊ง
โอเคเหนื่อยแน่นอน
มาโลสาม
ออกหน้าตู้สักตัวไหมเนี่ย
กูว่าคงไม่ได้ออกอ่ะเหมือนตู้เก่าอ่ะ
มึงไม่ต้องลุ้นยูอาร์หรอกมึงลุ้นตัวหน้าตู้ดีกว่าว่าจะออกสักตัวเปล่า
เออ โลเสริมก็อาจจะได้
เออ
หรืออาจจะไม่ได้ก็เป็นได้
อย่างน้อยวันนี้ต้องได้ตัวหน้าตู้เว้ยอย่างน้อยต้องได้ตัวหน้าตู้สักตัว
อย่างน้อยก็ขอเมตาก็ยังดีอ่ะในตัวเนี้ย อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่เหมาะกับคอลเลกชันมากกว่า
อืมอืม พรีเมียม
私は勝つ。
チャオ。
โอ้ย hell no hell นะ
後方型にばん。
ไม่ออก
เอ้ยทำไมมันไม่ออกวะ ไม่ออกวะ
ไม่ออกตัวหน้าตู้
แม้แต่ตัวอีลิทโง่ๆก็ยังไม่ออกอ่ะ
ไอ้ตัวหน้าตู้ยังไม่ออกสักตัวเลยไม่ต้องหวังกับ ยู อาร์ หรอก
ไม่ต้องหวัง ตอนนี้ใกล้จะหมดตูดแล้ว
はじめまして。
อืม
そなたが指揮。
นี่หรือว่าจะเป็นคลิปแรกว่าที่เจ๊งทันที
เต็ม สรุปแม่งไอ้ห้าร้อยไอ้ห้าร้อยที่มีคือหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงในคลิปเดียวก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ และอาจจะเจ๊งด้วย
ยับเยิน
指揮官。
โอ้เจ๊ง
ฟ้าล้วน
ห้าสิบเอ็ดละมา โลที่หกละ
少年。
อู้
เฮ้ยออกว่ะ
ออกออกออก รอดไป รอดไป
นึกว่าจะไม่ออกเลยสักห้าร้อยอัน
คิด คิดเหมือนกันว่าจะไม่ออก แต่ก็ยังดีที่ยังออก
私はソビエツキーソユーズ。
ชัวร์เหรอวะ
北方連合の
โซโซ
โซยุท
意志を表す。
โซยุตเหรอ
ไออ่านข้างหลังก็พอแล้ว
この程度の挨拶で、
โซยุต
同志指揮官を緊張させるようなこと
โซยุท
เป็นสายโจมตีหนักซะด้วย
がなければいいのです。
Battleship
はあ？はじめまして。
ขาดอีกสอง ขาดอีกสองตัวใช่ไหม เหลือแค่ไอตัวนี้ละ
เออใช่
เหลือน้องโรลิ
อ่าโรลิน้องโรลิกับเบต้าให้มึงอยากได้
เออ คลิปนี้เราไม่สุ่มยูอาร์มากเว้ย
君はこの鍵。
เพราะว่า
同志指揮官。
โอเคจบคลิปจบ
เอามาแล้ว
จบแล้ว
จบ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 
จบเร็วเกิน
น้องมาแล้ว
น้องมา
จะเผลอขายน้องเลย
เอ้ยไม่ขาย ไม่ขาย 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 เดี๋ยวเราแป๊บนึง แป๊บนึง มึงดู ยูอาร์ที่กูสะสมไว้ดิ
ล็อกไว้ล็อกไว้ อ่า
<laughs> อย่างเยอะ
เดอะจาด
ที่
รักสะสมยูอาร์
ที่เหลือพวกนี้ยังอัพดาวไม่เต็ม
โดยแท้จริง รักสะสมยูอาร์
厳かな指導者、
โดยแท้จริง
อืม
不愛想な決裁者
รีวิว เดี๋ยวอินชาร์จก่อน ไหนๆก็ไหนละ
ですか。
เดี๋ยวจะเอามารีวิวด้วยเลย
協力に感謝します。
ไหนเรามาลอง teaser ของมันก่อนเลย
厳かな指導者、
คือต้องรีวิวแบบเด็ด
不愛想な決裁者。
หน่อยละ อ่ะ มีอะไรบ้างวะ
ちょうどいいタイミングですね、
ตอน login ก็
同志指揮官。
ปกติ
準備はすべてできています。
อืมอืม
作戦オーダーを発令してください。
อืมอืม มา
ทำไมไม่โป๊กว่านี้วะ
守りを固めた高層ビルに隠れれば、
main skin เหี้ย
正義の強襲から逃れ
รับไม่ได้มันโป๊
อันอื่น
られる。
น้อยเกินไป
ก็มีนะ คลิปก่อนๆอ่ะ เคยเกือบติดเหลืองแล้ว
その甘い幻想、
ช่างมันไม่ใช่ช่อง
砕いてみせましょう。
เอาชิด
今のカット、
main skin สอง
なかなかダイナミックな演出でしたよね。
main skin สาม ไม่มี
ソユーズのライバル役を
กูอยากรู้จริง
สี่ไม่มี
うまく演じられるか心配ですか？
สเปเชียลทัส
では、
ๆ อืม special hot
ここでの撮 影が終わったら、
คิดว่าจะตกไหมเนี่ย
どこか空いているところでも探して、
ไม่รู้
ไม่รู้ดิ
一度練習してみましょうか。同志指揮官は、このようなプレイが好きなんですね。
สรุปแม่งไม่ตกว่ะ ไม่ตกแต่มันจ้องจะยิงกู
これは、同志指揮官にしては予想外ですね。
โอเคครับ สรุปเลยครับ
รีเทิร์น
คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย
厳かな指導者。
skin
ไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นเออ skin กูไม่ค่อยสวย
ทำไมคลิปนี้มันดูธรรมดาแปลกๆฮะ ช่างเถอะ
อืมใช่ใช่
อ่า
แล้วมันต้องตัดมันต้องตัดแบบ อี เอ็กซ์ อี แล้ว
อืม เรือรบรัสเซียนี่มันเด็ดทุกตัวจริง
อ๋อ
เด็ดหมด
ไป
อันนี้
โรลี่
เอาโรลี่ไปด้วย เออโอ้โหน้องติดที่โหลเลย อะ
ไปลองเรื่องน้อยอ่ะ
เอาละเหลือแค่สองตัวแล้วที่เราต้องเลือก เนี่ยระหว่างตัวนี้หรือตัวนี้ดี
อืม
คือถ้าให้
เอาตัวซ้ายเลย
พูดตัวซ้ายมันยังเป็น meta อยู่แต่ตัวขวานี่ตกยุคไปแล้ว
อืม เอาตัวซ้ายดีกว่า
เพราะฉะนั้นตัวซ้าย ไหนก็ไหนละ เนี่ยกูถึงได้บอกไงว่าให้มึงมาเล่นอาร์เซนอลกับกู
進みましょう。
แม่ง
อืมฉันเปิดได้แกรมฉันก็พอใจแล้วฉันไม่ต้องการ
อ่ะ skill ยิงตอร์ปิโดของน้องก็ปกติ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง skill ของน้อง
ใช่แล้วคือน้องโรลี่เมื่อกี้หัวใจอ่ะ
頑張るのは今ですね。
โอ้โหแล้วยิงบ่อยอยู่นะ
無駄なあがきをするな。
เราไปเล่น
一致団結。
ขอดู skill หน่อย
ยิงบ่อยแต่ damage ไม่ได้แรงมาก
โอเคมีแค่นี้
อืม น้องจะตายแล้วน้องตายแล้ว
ตายละ
ออกแล้ว
ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวน้องก็จะตาย
เอ้ย มีเรือเล็กด้วยเหรอ
無駄なあがきをするな。
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
頑張るのは今
รอต่อตอนนี้แหละ
ですね。
ไปละ
頑張るのは今ですね。
ยิงไม่โดนเฮียอะไรเลย
ไปโดนเยอะ ก็นั่นแหละ
เออ
ช่วยไม่ได้นี่นะไม่ได้ปั้นแม็กเลยสักหน่อย โอเคนะครับก็สรุปง่ายๆเลยครับ รอรอตัวต่อไปเถอะ
ええ、
ไม่ได้เก่งขนาดนั้นรู้สึกแทบไม่ได้เห็นอะไรเลย
想定通りに進ん。
เออ คือตอนเนี้ย
ยิงก็ไม่โดนด้วยประเด็น
คือตอนนี้เตรียมปั้นสองสองทีมไว้ละ
お帰りなさいませ。
อ่านี่เลย
อืม
ทีมซากุระกับ ทีมอีเกิลอีเกิลนี่ยังปั้นไม่เสร็จนะแต่ว่าของ full max หมดแล้ว
อ่า อืมอืม
เหลือแค่เลเวล
อ่าฮะ
อ่าและทีมต่อไปที่จะเป็น
แต่จะอัพเลเวลใช่ไหม
full ยู อาร์ ก็น่าจะเป็น Iron Blob แหละ เพราะว่าตัวต่อไป
ก่อนจะจะพอสุดเยอะ ก็ไปไอรอนบอมเนี่ยตัวต่อไป
ใช่ patch ต่อไปต้องเป็นทีม ยู อาร์ Iron Blob ครบเซตอะ แต่ไม่รู้นะว่าจะมาถึงวันไหนอะเพราะว่าอีกนานเลยอะ
อืม เยอะ เยอะจริง
เยอะจริง ตอนเนี้ย Azur Lane จะไม่ใช่เกมปกติละแต่เป็นเกมขาย
ไอรอนบอมนี่เยอะจริง
skin อย่างเดียว
ก็ถูกแล้วนี่เกมส่วนใหญ่ก็เน้นขาย skin ก็ถูกแล้วนี่ อาร์ วี เงี้ย Free Fire เงี้ย
จบเฮ้ยไอ้เหี้ยจบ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 คลิปจบแล้วไอ้เหี้ย
ถูกเลย โอเคจบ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 
เออจบจบจบไป